สวัสดีครับ นี่ลุงดำเช่นเคยวันนี้มาดูการ เขาเรียกว่า อาชีพที่เขาว่าอาชีพความสูงนะครับ ความสูงนี่อย่างลุงเขาลุงชื่ออะไรนะ
สมชายศรีสุข
ชายศรีสุขนะครับ ขี่ขึ้นตาลมากี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่โรงเรียนชั้นป .6
โอ้โหอย่างนี้อาชีพอย่างนี้หาดูยากนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะครับ แต่มันเป็นอาชีพขึ้นสูงคือต้นตาลสูงแค่ไหนก็ เป็นอาชีพที่แบบว่าสุจริตผมเห็นแล้วผมก็ทึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวนี้มีน้อยแล้วครับมีน้อยการทำอย่างนี้มีน้อยแล้ว มีแต่คนที่ใจรักอย่างเดียว ลุงทำมากี่ปีแล้ว
ก็หลายปีแล้วตั้งแต่
ชื่อเล่นอะไรชื่อเล่น
ชาย
ชื่อชาย
ครับ
อ๋อลุงชาย นี่ครับตอนนี้นี่เรา แล้วขึ้นยังไงตอนเราขึ้นไปซื้อเขายังไง
นั่นมันก็ต้องใช้
เอามายืนแล้วงี้สักหน่อย มาแล้วขึ้นยังไงตอนไปขึ้นนี่ก็
ขึ้นมันก็
เราดูตาลไงสังเกตตาลแก่ไม่แก่
ดูตาลแก่ไม่แก่แล้วก็ดูจากพื้น แล้วบนจากขึ้นบนยอด
ขึ้นไปก่อนหรือดูตั้งแต่แรกเลย
ดูแต่แรก
ดูแต่แรกเลยใช่ไหม ดูแต่แรกเลยว่าตาลนี้ดกไม่ดกหรือตาลแก่ไม่แก่แล้วดูสังเกตไงแล้วตาลสูง
แล้วก็ต้องดูมันแยกแยะได้
ฮะ
ต้องแยกแยะ
แยกแยะได้โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก แยกแยะได้ดูตาลแบบไหนสูงแบบขึ้นไปก็ดูว่าต้นนี้สูง สูงสูงนี่ลูกแก่จะสังเกตไงลูกแก่
ลูกแก่ก็ต้องเก็บสุดเลย
ตัวเหลืองแล้วตาลมีกี่ชนิดตาล
สองชนิดตาลไข่กับตาลหม้อ
ไข่ตาลหม้อตาลไหนเนื้อมากกว่ากัน
หม้อ
ตาลหม้อโอ้เนื้อมาทำมากี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่โรงเรียนชั้นป .6 ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ลองคำนวณประมาณ
ก็ประมาณ ตอนนี้ก็50 กว่าแล้วก็ประมาณตก
ลุงดำก็เห็นนี่เขาขึ้นตาลก็
ก็ประมาณ30
มันเป็น
ปีถึงไหม
โอ้อาชีพที่น่าทึ่งนะครับแล้วเจองูเจออะไรบนยอดตาลไหม
เจอประจำเจอก็เฉยๆมีฮะ
ผึ้งใหญ่มีไหม ผึ้งใหญ่ผึ้งนิ่มผึ้งใหญ่ผึ้งหลวงมีไหม
เจอเยอะมันก็เฉยๆต่อยไม่ระคายผิว
<laughs> อาชีพเสี่ยงความสูงนี่ครับนี่โอ้โหนี่แหละลุงเขานี่
แล้วเราตัดกันไว้
ลุงชื่อจริงชื่ออะไรนะ
สมชายศรีสุข
สมชายศรีสุข นะครับศรีสุข ทำมานานนะ และที่นี้ตาลตอนนี้แต่ก่อนลุงทำราคาเท่าไหร่ถุงหนึ่ง
20 บาท
20 บาท เดี๋ยวนี้ราคาถุงเท่าไหร่ละ
20 บาท
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่วานก่อนเขามาขายต้อง80นะลุงนะ
มันก็80มันแล้วแต่มันคนขายไม่เหมือนกัน
โอ้แต่ลุงยังยึด20ตลอดเลย แกเองให้แม่บ้านขายหรือยังไง
ขายเอง
ขายเองเลย <laughs> แล้วลุงถามว่าไอ้ไม้นี่ยาวกี่เมตรลุง
ก็ไม่เคยวัดตัดมาก็เอาอย่างนี้เลย
ตันไม้อย่างนี้เลยนะ โอ้โหเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนี่ ประมาณกี่เมตรลุงวะ
ก็
1 เมตร
มันเดี๋ยว
2 เมตรนะเอาลุงเอา นี่ลุงเอา
7 วาได้
โอ้ลุงเขานับเป็นวานะครับ
ประมาณ7 วาครับ
7 วา 3 ท่อนนะครับนี่
3 ท่อนประมาณ
พอขึ้นเราก็วิธีขึ้นคือต้นตาลมัดขึ้นไปใช่ไหม
เอาพระองค์พาดแล้วก็ปีนขึ้นไป
แล้วก็มัดไหม พอขึ้นก็ขึ้นคือมัดขึ้นไป
มัดขึ้นไปพอลงแล้วก็แก้ลง
ตอนแล้วก็แก้ลงมา โอ้ดีเนาะ ดีนะแต่สมัยผมไปเห็นที่เพชรบุรีบางคนใช้
มัน
ตะปูตีนะ
บางทีมันชำนาญไม่เหมือนกัน
แต่ตะปูตีดีไหม
ไม่ดีอันตรายต้องนี้ดีกว่า
โอ้บางคนใช้เหล็กนะเหล็กตีแล้วเป็นช่องๆนะ
มันแล้วแต่อาชีพใครอาชีพมัน
อ๋ออันนี้คือรักษา พวกนั่นด้วยนะต้นตาลไม่ให้เจ็บนี่ลุงเขาจะต่อรถพิเศษอย่างนี้ เห็นไหมครับนี่อาชีพสุจริตลุงกับป้าก็ไปกัน เอานี่ไปทำอะไรทำความสะอาดด้วยเหรอ
รับจ้างตัดต้นไม้แล้วก็เก็บกวาดให้เขาเรียบร้อย้
โอ รับจ้างตัดต้นไม้ได้ แล้วก็เก็บกวาดด้วยนะครับตอนนี้
ป้ายไม่จัด
นะครับรถนี้ก็ต่อเป็นพิเศษ นะครับความซึ่งคือใช้ไม้อย่างเดียวครับเห็นไหม ใช้ไม้อย่างเดียวเหล็กไม่มีครับมีเหล็กผสมก็ ที่ล้ออย่างเดียว ที่เป็นไม้นะครับนี่เขาเรียกว่าภูมิปัญญาก็ โอเคนี่โอ้โหสวยจริงๆยาวกี่วา
ก็ประมาณ8 วาประมาณ
8 วานะครับ8 วาวาคุณนะครับ ลุงกับป้าก็ไปด้วยกัน อยู่ที่ไหนลุง
อยู่วัดทำนบเนี่ย
หัวทำนบนะครับถ้าใครอยากให้ลุงไปขึ้นตาลให้เขาเบอร์โทรลุงมีไหม บอกเบอร์โทรหน่อยเบอร์โทร
มันก็มี087
087เอาต่อเลย
73
08773อะไรต่อ
63
ฮะ
63
63
542
542โอ้นี่ครับลุงอะไรนะ
สมชายศรีสุข
สมชายศรีสุขนี่ครับแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นเราขึ้นตาล ผมเห็นลุงมานานแล้วผมวันนั้นผมก็เรียกลุงไม่ทันลุงก็รีบไปทำงาน นี่เห็นไหม ไม่มีอะไรครับมีไม้แล้วก็มีนี่เขาเรียกว่า ทำพื้นฐานแบบคนเรานะครับ อาชีพอย่างนี้ไม่มีใครแย่งนะครับเพราะหนึ่งการขึ้นตาลก็จะมีอุปสรรคในการขึ้นตาลล่ะมีงูไหม มีงูไหม
เจอประจำ
โอ้เจอประจำมีงูมีอะไรขึ้น เนี่ยลุงเขาก็ไม่กลัวนะครับเนี่ย โอ้โห ก็เรียกว่าอาชีพขึ้นตาลผมเห็นรถก็ยาวไป นี่ครับรถนี่ พ่วงตาลมีตาลตาลอ่อนไปทำอะไรขายหัวตาลเด้อ
เอาไปช่วยงานเสนเรือนพี่ชายที่บ้านแม่
เซ็นเรือนหมายถึงอะไรขึ้นบ้านใหม่
เอาไปเลี้ยงผีเลี้ยงอะไร
โอ
แกง้
แล้วขายพอเราเอาลูกตาลเราตาลอ่อนไปทำแกงไหม
ทำแกงทำอะไรให้พวกโซ่งเขาทำประเพณี
อ๋อเครื่องประทำประเพณีใช่ไหม โอเคนี่ลุงก็บอกว่า หากินแบบอาชีพหลักๆสบายสบายนะครับ รุ่นยาวไปเลย นะครับเห็นมานี่อย่าว่าเกกานะขออภัยครับ อาชีพนี้มีน้อยครับมีแต่ลุงคนเดียวที่ทำแต่น้ำตาลหวานลุงทำไหมตาลเมาตาลอะไร
ไม่ได้เรียนน้ำตาลสดไม่เป็น
ไม่ทำนะครับไปเหมาเขาไว้ไม่ต้อง
ใช่ ไม่ต้องแค่ขึ้นไม่เป็น
และเชือกยาวๆนั้นไม่ทำอะไรเชือกยาวๆ
ตัดต้นไม้เจอไม้ใหญ่ก็เอาไว้ตงไว้นั่น
โอ้ตรงไว้ยาวนะ
ไว้เวลาจะมะพร้าวของหน้าลมเนี้ย มันต้องไปผูกยอดแล้วก็
โอ้ผูกยอกฟันลงมาก็ขึ้นนะ
ดัน
นี่ก็เป็นการถนอมต้นตาลอย่างหนึ่งนะครับคือลักษณะว่า ให้ต้นตาลนี่ก็ไม่เจ็บอะไรครับนี่ ขอบคุณลุงมากครับลุงอะไรอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับ
ลุงอะไรชื่ออะไรครับ
สมชายที่สุขครับ
เบอร์โทร
0877363542
ครับขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากครับอาชีพขึ้นตาลครับอาชีพเสี่ยงความสูงครับ สวัสดีครับจากลุงดำนะครับสวัสดีครับลุงสวัสดีลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ